มัดครึ่งหัวสวยๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้าดูลูกผมนะคะ ลูกค้าคือสวยธรรมชาติมากเนียนสุดตัวนี้นะคะ จะเป็นทอมือผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทอสี่คูณสี่เปลี่ยนแสกได้ตามบริเวณการทอนะคะ เวลาแสกค่ะก็จะเห็นเป็นการทอบนลูกไม้แบบนี้ จะแสกกลางก็ได้ตัวที่มัดเนี่ยแกะออกได้ อันนี้จะเป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อยากได้ลูกผมเยอะลูกผมน้อยแจ้งได้นะคะ นี่ทรงสวยมาก เป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะหนีบปลายงมได้หนีบปลายตรงได้มีผมไม่มีผมใส่ได้ค่ะ รุ่นนี้เรามีอยู่สามสีด้วยกันตามแบบค่ะเป็นน้ำตาลธรรมชาติมีดำแล้วก็มีน้ำตาลเข้มนะคะใครอยากได้สีไหนนะสอบถามเพิ่มเติมทางอีกทาง inbox ได้เลยจะถักเปียได้ทำได้ทุกทรงค่ะปกติ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสนใจรับตอนนี้จัดไปเลยค่ะโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะทรงสวยแล้วก็น่ารักเป็นธรรมชาติมากเวลาใส่เนี่ยจะทำทรงไหนก็ได้นะตัดลูกไม้ชิดไปเลยค่ะติดเทปใส่คาดไฮยูหรือว่าจะสวมปกติได้ตามสะดวกนะคะขนาดวิก free size ค่ะถ้าสนใจรีบสั่งนะผมแท้แบบนี้มาน้อยมากตอนนี้ใกล้หมดแล้วนะคะลูกค้าทรงสวยๆแบบนี้นะสนใจสั่งด่วนๆค่ะแล้วลูกผมคือแบบฟรุ้งมากสวยมาก